สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ นั่นก็คือดาวพระศุกร์นะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้จะเป็นจังหวะที่ส่องแสงสว่างมากที่สุดในรอบปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นถือเป็นดาวประจำเมืองค่ะ และปรากฏการณ์ที่ดาวพระศุกร์จะส่องแสงสว่างมากที่สุดนั้นเกิดขึ้นในวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ย่อมส่งผลต่อทุกๆ สิบสอง ลัคนาราศีอย่างแน่นอน เราจะมาเช็คกันไปแต่ละลัคนาราศีเลยนะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวมิถุนท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้ว ว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมิถุน ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมิถุนนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มิถุนายนจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน ว่าในช่วงที่ดาวพระศุกร์ส่องแสงสว่างที่สุดในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คุณมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศและเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะค่ะ ในจังหวะนี้นะคะจะทำให้ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นมีลู่ทาง มีจังหวะในการริเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ค่ะ ปุตตะหมายถึงสิ่งใหม่ หมายถึงเงินใหม่ หมายถึงงานใหม่รักใหม่ ไอเดียความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และยังหมายถึงบุตรบริวารนะคะ คนที่อายุน้อยกว่าคุณ คนที่อยู่ภายใต้การปกครองดูแลของคุณค่ะ ก็จะเป็นจังหวะที่คุณจะได้ข้องเกี่ยวกับเรื่องราวใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิต และเป็นจังหวะที่คุณจะได้มีความเกี่ยวพันกับบุตรบริวาร ลูกน้องพนักงานของคุณมากยิ่งขึ้น อาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะได้รับการเกื้อหนุนสนับสนุนจากกลุ่มคนเหล่านี้เป็นอย่างดี หรือไม่เช่นนั้น กลุ่มคนเหล่านี้อาจจะมาขอความช่วยเหลือจากคุณก็เป็นไปได้ค่ะ มีคนอยากร่วมงานกับคุณค่ะ เป็นจังหวะที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะ สำหรับชาวมิถุน เสน่ห์ตรงนี้มีทั้งเสน่ห์ทางด้านการงาน และเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามทั้งเรื่องของความรักและความใคร่ด้วยนะคะ ต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้ อาจจะมีคนอยากอยากเข้าจะมาเอ่ออยากจะมาจีบคุณมาชอบคุณอะไรอย่างเงี้ยมาสานสัมพันธ์กับคุณมาทำความรู้จักกับคุณมากยิ่งขึ้นใครที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วก็อาจจะมีความรู้สึกทางเพศมากยิ่งขึ้นในช่วงนี้เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานอย่างที่บอกไปค่ะ เนื้อหอมค่ะ มีคนอยากร่วมงานกับคุณ หรือคุณจะไปขอความช่วยเหลือจากใคร ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการ เอ่อ ช่วยเหลือกลับมานั่นเองนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือ ระมัดระวังการเสียเงินก้อน ระมัดระวังเกิดรายจ่ายจุกจิก ปุบปับฉับพลันค่ะ รายจ่ายค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ มีเกณฑ์ที่จะจ่ายไปกับของสวยๆงามๆค่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้จ่ายไปกับของใหม่ จ่ายไปกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ซื้อเข้ามาในบ้าน จ่ายไปกับของมีค่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ลักษณะของชาวมิถุนที่ได้หยิบจ่ายในช่วงนี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของอยากจ่าย มันไม่ใช่ว่าต้องจ่ายอะค่ะ มันเป็นการอยากซื้อ อยากช้อปปิ้ง อยากได้มา มันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้คุณต้องจ่ายออกไป มันเป็นเหมือนการซื้อความสุขให้กับตัวเอง เป็นเหมือนการ เอ่อ ตอบสนองความต้องการให้กับตัวเองนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะ ที่มาส่องแสงสว่างที่สุดในรอบปีนี้เนี่ย ก็จะส่งผลให้ตัวของดาวพระศุกร์เองมีกำลังมากยิ่งขึ้น ดาวพระศุกร์เป็นตัวแทนของผู้หญิงค่ะ เป็นดาวตัวแทนของเงิน เป็นดาวตัวแทนของความรักนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้ข้องเกี่ยวกับบุคคลเพศหญิง หรือจะมีโชคจากบุคคลเพศหญิง การช่วยเหลือจากหัวหน้างานที่เป็นคนเพศหญิง หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เป็นผู้หญิงจะมาเกื้อหนุนคุณดีมากขึ้นนั่นเองค่ะ การติดต่อการสื่อสารในช่วงนี้ของชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ จะก่อเกิดมุมที่ดีค่ะ จะเกิดโอกาส จะเกิดลาภผลทางการงานทางคำพูดทางวาจา เพราะฉะนั้นพยายามใช้คำพูดที่ดีเป็นไปในทิศทางที่บวก อย่าติฉินนินทาใคร อย่าว่ากล่าวใคร อย่าพูดคำหยาบ และอย่าพยายามฟังเรื่องราวลบๆจากใคร เสพข่าวพยายามเสพข่าวดีๆ อย่าเพิ่งไปเสพข่าวที่มันเคร่งเครียด อย่าเพิ่งไปเสพข่าวที่มันเป็นด้านลบๆนะคะ มันจะทำให้จิตใจเราหดหู่ เราพยายามรับเอาพลังงานบวกๆในช่วงนี้จะดีกว่านะ เพื่อที่จะให้สนองถึงดาวพระศุกร์ที่กำลังส่องแสงสว่างอยู่ในช่วงนี้ จะเป็นตัวดึงพลังงานดีๆเข้ามาสู่ตัวคุณนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือเรื่องอารมณ์นะ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะมีลักษณะของการหงุดหงิดคนรอบข้าง ใช้คำพูดคำจาที่โวยวาย หรือว่าใช้คำพูดคำจาที่ไม่เหมาะสม บางทีอารมณ์คุณหงุดหงิดแล้วมันทำให้เผลอพูดหรือพลั้งเผลออะไรบางคำออกมาที่มันไม่ค่อยน่ารัก เพราะฉะนั้นจะต้องดูแลเรื่องอารมณ์ของตัวเองด้วยนะคะ ข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ นั่นก็คือคุณจะมีโชคฟลุกๆค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็จริง ซึ่งวินาศหมายถึงพังและเสียหาย วินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใด วินาศหมายถึงไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว และหมายถึงทางไกลค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนก็อาจจะมีการเดินทางทางไกลแบบไม่ได้วางแผน มีโชคฟลุกๆเข้ามา ซึ่งอาจจะเป็นโชคที่เกิดจากของพังของเสียหาย อาจจะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนที่คุณพบเจอหรือคุณอาจจะมีของเสียของพังที่ใช้ในบ้านเป็นของที่คุณใช้เป็นประจำอยู่แล้วตัวเลขที่เกี่ยวกับของพังของเสียเหล่านั้นสามารถที่จะลองนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ประมาณนี้นะคะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ